สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีค่ะ เอาอีกแล้ว Facebook เล่นเราอีกแล้ว <laughs> ทุกคน เรานอนสไลด์ Facebook อะแล้วเราก็เจอโพสต์นี้ค่ะ โพสต์ของ เค พี ตลอดแหลกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เป็นโพสต์ที่ยอดแชร์ค่อนข้างเยอะ หนึ่งแสนกว่าแชร์
แสนกว่า
ใช่
โอ้น่ากินอะไรขนาดนั้น
ใช่แล้วเพิ่งลงมาแบบต้นปีอะมกราแล้วเราเห็นคนแชร์เยอะเราก็เลยแบบ ลงมาดูวัตถุดิบเลยอะแล้วปรากฏว่าที่บ้านเรามีวัตถุดิบทางนั้นเลย
นี่บ้านเราเป็นบ้านเราเป็นร้านอาหารหรือเปล่า
ก็เลย ไม่ใช่บ้านเราแบบได้กระเช้ามาเยอะหรือว่า <laughs> วันนี้เราจะมาทำบัวลอยช็อกโกแลตเยิ้มค่ะทุกคนคือแบบแค่ชื่อก็น่ากินแล้วป่ะ
อืม
จริงแต่ว่าตอนนี้ห้าทุ่มเนาะห้าทุ่มสิบแปดเรายังไม่มีพลังขนาดนั้นนะทุกคนคือแบบมันกึ่งง่วงกึ่งตื่นอะกลัวแบบทำไปแล้วผิดสูตรเราก็เลยมีตัวช่วยค่ะทุกคนตัวช่วยของเราก็คือนี่เลยค่ะเนสกาแฟ cold brew นะคะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า cold brew ใช่ไหมซึ่งจริงๆกาแฟ cold brew อะต่างจากกาแฟชงร้อนทั่วไปค่ะทุกคนเพราะว่ากาแฟชงร้อนทั่วไปเขาจะใช้ความร้อนและความดันเพื่อสกัดความขมแล้วก็ความเปรี้ยวออกมาแต่ว่าเนสกาแฟ cold brew ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคนิคการสกัดนานหลายชั่วโมงด้วยน้ำเย็นค่ะทุกคนมันจะค่อยๆสกัดและกักเก็บกลิ่นหอมรสชาติกับ character ของเมล็ดกาแฟได้อย่างเต็มที่โดยไม่ค่อยดึงความขมและเปรี้ยวออกจากเมล็ดกาแฟค่ะและตัวนี้เขาใช้กาแฟเกรดพรีเมียมเท่านั้นค่ะเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้กลิ่น fruity fruity และรสชาติกาแฟที่นุ่มทานง่ายค่ะเดี๋ยวเราจะเติมพลังด้วยตัวนี้ค่ะเนสกาแฟ cold brew คาร์บลาเต้ค่ะ ต้องเติมความสดชื่นก่อนทำขนมค่ะ หอมมาก แค่ดมก็ชื่นใจแล้วอะ
โหแค่เปิดหอมมาถึงฝั่งนี้
ใช่หอมมาก
อืมหอมจริง
หืมตื่นเลย
นี่นี่แล้วจริงๆเนี่ยเนสกาแฟ cold brew Pure Black เนี่ยขวดสีน้ำเงินน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่เขาไปทำเมนูอื่นก็อร่อยนะ
ใช่เพราะปกติอะเราจะเอามาทำสูตรนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะผสมกับน้ำส้มค่ะทุกคน สูตรนี้คือแบบเป็นสูตรที่แบบกินแล้วสดชื่นมากเพราะว่าปกติอะเราจะผสมกับตัวนี้ค่ะเพียวแบ็คค่ะทุกคนเทกาแฟเพียวแบ็คอันนี้ใส่ลงไปเลย กลิ่นอันนี้จะเป็นแบบความแบบไม่มีนมผสมอะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบลาเต้ลาเต้เราก็เลยต้องเอาผสมน้ำส้มเพื่อความสดชื่นค่ะนี่เทลงไปให้ หมดเลย ว้าวมาเป็นสูตรที่เรากินประจำแล้วก็ตามด้วย tonic water ค่ะทุกคน นี่ช่วงโห เรียบร้อย เมนูนี้คือ Orange Tonic Cold Brew ค่ะ ก็ทานง่ายมาก เขามีอยู่ สอง สูตรค่ะทุกคนก็คือ Nescafe Cold Brew Craft Latte กับ Nescafe Cold Brew Pure Black นะคะ ก็ใครอยากลองชิมหรือว่าอยากเปิดประสบการณ์ใหม่แบบกาแฟ cold brew ก็หาซื้อง่ายๆได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ ราคาแค่ขวดละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย
สามสิบเก้าบาท
ใช่
ถูกมาก
ใช่เป็นกาแฟ cold brew ที่แบบราคาดีมาก
ปกติกินเป็นร้อย
ใช่ แล้วแบบยิ่งมาผสมอะไรแบบเนี้ยคือแบบเปิดร้านได้เลยอ่ะจริงๆ ไปค่ะ เราสดชื่นตาเอ้ย ใครมาตัวแสบ นี่มันห้าทุ่มครึ่ง
ดาราไม่หลับไม่นอน
เฮ้ยไม่หลับไม่นอนเนาะไอรินเอาเปล่า เอาเปล่าเนสกาแฟ
<laughs>
cold brew เอาเปล่า
โอ้ยผู้ใหญ่ชั่ว
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำบัวลอยช็อกโกแลตเยิ้มกันค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสูตรจากเพจ เค พี ตะละแหลกนะคะทุกคนก็เขาบอกว่าให้เราทำไส้ช็อกโกแลตก่อน โอเค นมข้นอันนี้เราใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะทุกคน เราอุ่นเรียบร้อยแล้วช่วยนี่ค่ะ อ่า อืมนมข้นที่นี่หวานหวาน
ที่ไหนก็หวาน
<laughs> แล้วเราก็ค่อยๆล่อนลงไปใช่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
เอาครึ่งหนึ่งเหรอโอเค
ใช่
ปุ๊บ โอเค
อ่าร่อน
โอเค ร่อนอย่างนี้เหรอ ตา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 
ไอ้ร่อนแป้ง
<laughs> โอเค กาแฟทำให้เราตื่นจริงๆ
ดีดมาก
<laughs> ดีสุดๆไปเลย ร่อนไปเรื่อยๆ ตานาตานานาโอ้ยหก
รู้ไหมเขาร่อนพวกนี้เพื่ออะไร
มันหก ทำไมเพื่ออะไร
เอาเพื่ออะไรล่ะก็เดี๋ยวถามอยู่
ไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค คนเลย นี่ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมจับตัวกัน แล้วก็ใช้มือนวดต่อให้เข้ากัน อ๋อ ก็คือร่อนผงโกโก้ที่เหลือลงไปอีกต่อ ร่อนลงไป โอเค เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน คนให้ส่วนผสมจับตัวกัน แล้วใช้มือนวดต่อให้เข้ากัน อ๋อ โอเค นี่ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คน โอ้ย หก แล้วเราก็คนต่อไป ให้เขาเข้ากัน
หนืดกว่าเดิม
โอ้ เราจะสำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จเซ่
เธออย่างเงี้ยนะสำเร็จ
อืมปั้นไปก่อน
จะมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนค่ะ
น่าจะปิดที่ถุงมือเราเนี่ยแหละ
ขอทำอีกรอบนึง แป๊บนึง เอาใหม่ มา ตอนนี้ค่ะทุกคน ทำใหม่นะคะ ห้าทุ่มห้าสิบห้าแล้วค่ะ
<laughs> ได้กินกี่โมงวะเนี่ย
น่าจะตีสามมา ไม่เป็นไร เราสดชื่น มา เราต้องเทนมข้นก่อนใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราจะทำแบบเร็วๆ ร่อนต่อ
ไหนตัวยังมีแรงร่อนอยู่เปล่า
ตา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 
เอเนจีเขาดีจริงๆ
<laughs> เพราะเนสกาแฟ cold brew ช่วยไว้
ให้ยะ
เฮ้ย <laughs> มา คนผสม
ไม่ต้องทำหน้าแหยกก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ มันแบบผงมันจะเข้าตา
ไม่มืออาชีพเลยหน้าตาเอาไหม ถูกต้อง
โอ้โหผง <laughs> โอเค แล้วก็ร่อนอีกส่วนค่ะทุกคน นี่คือถุงมืออันใหม่ของเราเหรอ
ใช่
ก็ติดอยู่ดีอะ เราก็แก้ปัญหาเท่าที่เราจะทำได้นะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าเราจะต้องใช้มือขยำใช่ไหมพอขยำแล้วมันเป็น <laughs> เอาเท่าที่เราจะสามารถทำได้ละกัน
ใช่เพราะเราจะต้องกิน
ใช่ทำไมของเขาดูทำแบบว่าง่ายๆเนอะ
ใครใครรู้ว่าเราผิดตรงไหนบอกเราหน่อย
เออเออนั่นน่ะสิอ่ะนี่อีกหนึ่งก้อนเดี๋ยวเราไปปั้นบัวลอยเอ้ยเดี๋ยวเราไปปั้นไส้ช็อกโกแลตก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงต่อน่าจะประมาณตีสามอ่ะตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะแล้วเราก็ได้มาห้าลูกแบบที่เราไม่สามารถขยับเขยื้อนน้องได้กลัวน้องแตกตัวออกจากกัน <laughs> ห้าลูก
ได้มากี่ลูกนะ ตามน้ำหนักของที่ชั่งลงไปอ่ะ
อืม
ต้องได้สิบสี่ลูก
โอ้ยคือแบบในเพจเขาปั้นได้แบบนี้ค่ะทุกคนคือเราแบบไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเราไม่รู้ว่าเราทำผิดสูตรหรืออะไรแต่ก็คือแบบเราพยายามแล้วอ่ะอันนี้ก็ได้มาห้าลูกค่ะทุกคนก็ไปต่อค่ะห้าลูกก็ห้าลูกไม่เป็นไรแบ่งกันกินเนาะคนละสองลูกห้าสิบ
สองลูกครึ่งสองลูกครึ่ง
<laughs> ต่อไปนะคะก็เป็นการทำแป้ง
ใส่อย่างขนาดนี้แป้งจะขนาดไหน
ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวซึ่งมีอยู่ที่บ้านแล้วสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะทุกคนแล้วก็นมจืดหนึ่งกล่องนะคะน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะเราก็ใส่ไปในนมแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนมในนี้ก็ต้องเอาไปเวฟให้อุ่นเวฟประมาณหนึ่งนาทีนะคะเทนมลงไป ให้หมดเลย แล้วก็ใช้ไม้พายค่ะ อ่านวดแป้งให้เนียนนะคะเราต้องใช้มือนวดแหละทีนี้อุ๊ยอันเนี้ยนวดง่ายรู้สึกดีกว่าช็อกโกแลตเมื่อกี้
คิดถึงตอนเล่นเปโดกับเอลินไว้
ดินน้ำมันอะนะ
ใช่
ถ้าเอลินอยู่นะเขาคงคิดว่าเออ
อาเจม ปันด้วยปันด้วย
<laughs>
ให้เรานวดให้ไหม
อืมโอ้โหดีมาก ในที่สุดค่ะทุกคนเราก็ได้ดินน้ำมันมาหนึ่งก้อน
แป้งแป้งแป้ง
<laughs> เสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้บัวลอยที่เราทำไว้ก็คือช็อกโกแลตเมื่อกี้นะคะมาใส่ฮึบ เอาไส้มา ห่อห่อห่ออ่า อุ้ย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 นี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะ
เมนูเราชื่ออะไรนะ
บัวลอย
บัวลอยเหรอ
เออ
นี่มันซาลาเปาแล้วขนาดนี้
<laughs> หนึ่งลูกโอ้โหหนึ่งลูกก็เต็มจานแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่บัวลอยมันซาลาเปา
ได้แล้วค่ะทุกคนห้าลูกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปต้มในน้ำเดือดกันค่ะทุกคนไปหลังบ้านกันไป ต้มในน้ำเดือดนะคะทุกคน อยู่ในนี้ไปนะคะจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะทุกคนกลัวแตกจังเลยอะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะแป๊บหนึ่ง ลอยแล้วค่ะทุกคนนี่ลอยขึ้นมาปุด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 เลยต่อไปเราก็จะต้องเอาเขามาอยู่ในน้ำเย็นนะคะแล้วก็ อันนี้ละกัน พักในน้ำเย็นนี่ บุ้งอุ้ย
ไม่เหมือนช้อนบัวลอยอะ
ช้อนอะไร
เหมือนช้อนปลาทองอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะใกล้สำเร็จแล้วค่ะทุกคนขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งเป้ง
รู้แล้วว่าขายขนมหวานทำไมถึงต้องขายราคาแพงไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะ
จริงมาถึงขั้นตอนสำคัญเราจะต้องย้ายบัวลอยในน้ำเย็นของเรานะคะมาไว้ในถ้วยนี้ หนึ่งลูกไม่เหมือนบัวลอยจริงๆ <laughs> สองลูกสามสี่ห้าห้าลูกแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็อุ่นนมนะคะแล้วก็เทลงไป นี่ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนบัวลอยไส้ช็อกโกแลตเยิ้มของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูความเยิ้มว่าจะเยิ้มและประสบความสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวขอชิมนมอุ่นๆก่อน อุ๊ยนมหวาน
ใช่เพราะว่านมนี่ก็ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ
มาค่ะเรามาดูความเยิ้มอุ้ยจะให้เห็นเยิ้มยังไงดีต้องจานไหม
อ่า
อ่าแป๊บนึงค่ะนี่ เอาแล้วนะ เยิ้มไหมหนึ่งสองสาม จ้าดาไม่เยิ้ม <laughs> ทำไมมันไม่เยิ้มอ่ะ <laughs> มันไม่เยิ้มอ่ะทุกคนหรือมันยังไม่สุก
สุกแล้วดิแป้งอ่ะ
อ่ะลองดูอันนี้อ่ะหนึ่งสองสามเยิ้มเถอะนะโอ้ดูจาก <laughs> ไม่เยิ้มเลยอ่ะ
ต้องไปต้มต่อแล้วมั้งดูท่า
ไปต้มต่อ ต้มใหม่เรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสิบสี่นาทีนะคะ อ่ะลองดูลูกนี้นะคะถ้าไม่เป็นช็อกโกแลตเยิ้มรอบนี้ก็คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ คือจะยอมแพ้แล้วนะหนึ่งสองสามใช่แล้ว เราทำสูตรไหนผิดหรือเปล่าเอาไม่นะลองชิมดู มันเกือบเยิ้มแล้วนะ ไปต้มต่อไหม
อ่ะเหลืออีกสองลูกใช่ไหมไปไป
จะต้องต่ออีกเหรอ
ต้มต่อ
ต่อก็ต่อ รอบที่สามค่ะทุกคนรอบนี้คิดว่าน่าจะมีแวว คือถ้าไม่มีแววรอบนี้คือไม่เหลืออะไรแล้วนะหนึ่งสองสามชาดา เนี่ย มันไม่ไหลเป็นลาวาเออลองกินดีกว่า อร่อย
ไม่เยอะไม่ว่าอร่อย
อืม อืมมันอร่อยอะทุกคนแต่ว่ามันไม่เยิ้มอะอาจจะผิดที่ ช็อกโกแลตเรา
อืม
ที่เราปั้นไม่ได้เหมือนเขาอะหรือผิดที่เราหรือผิดที่เธอ
อืมดูทำไมมาผิดที่เราวะ
<laughs> เธอเป็นไรอะ
ง่วงแล้ว
ง่วงเหรอ
อืม
ตามมานี่มานี่เร็วมานี่ขณะนี้เวลาตีหนึ่งสามสิบสองค่ะเราไม่มีการง่วงเลยเธอเพราะว่าเรามีนี่ เต็มเลย เนสกาแฟ cold brew นะคะนี่เรามีในตู้เย็นเพียบ
อืมหอมจริงๆด้วย
เป็นไง หอมไหม ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนะ
ทำไม
ให้เรากินทำไมทำไมไม่ให้เรานอน
<laughs> เราเห็นเธอง่วงไง
แล้วให้เรากินทำไมเรานอนได้
อ้าวลืม
ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยรู้อย่างหนึ่ง
ทำไม
มันอร่อย
ใช่มันหอมมากวันนี้เราทำบัวลอยไม่สำเร็จใช่ไหมคะมันอาจจะยากเกินความสามารถเราไปไส้ช็อกโกแลตเยิ้มแต่ว่าอันเนี้ยที่ง่ายแล้วก็อร่อยด้วย คุณ
อันนี้
ขนาดตู้เย็นยังเห็นด้วย <laughs>
เฮีย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย